เออแม่ซื้อให้ชาโคน่ะน้ำแข็ง ไอ้ ไอ้น้ำแข็งแม่ซื้อให้ชาโคมันฮ้อน เป่าพัดลมไปใส่โอ้ยลูกกูมีชาโคผู้เดียวสลาด สำลีก็บ่รู้จักหยัง ให้ชาโคให้โค อืมชาโคน่ะเย็นๆเลยพัดลมพัดมาสิได้เย็นๆแต่ว่าใหญ่มันเลิกบ้านค่ะ รู้บ่อืม มันเลิกบ้านค่ะมันสิสกปรกใส่บ้าน แม่ขาดทำความสะอาดมันยังร้อนยังเอา อากาศร้อนเอาเฮ็ดให้คนหงุดหงิด ถูกบ่ ในห้องน้ำชาโคกลับมาอยู่ไปจองในห้องน้ำสำลีก็เฒ่าๆเศร้าหน้าเศร้าหลังบ่ฮู้จักหยัง แม่เปิดพัดลมให้ในบ้าน ก็ได้เฮ็ดบ้านสกปรก แม่บ่ได้ว่าซื้อให้ชาโคเลยมันร้อน แต่ว่าอย่าเฮ็ดบ้านสกปรก แล้วแม่ต้องซื้อเป็นผ้าเป็นสาดมาก ร้อน อืม อยู่นำเขาบ่นี่ฮะอยู่นำเขาบ่นี่ฮะ ลูกบ่นี่คือหยังอย่าเฮ็ดน้องเด้อให้น้องอยู่นำ อืมให้มีตังอยู่นำใกล้ๆมันสิได้เย็น อืมพัดลมมาถึงอายเย็นๆให้น้องอยู่ใกล้น้ำอย่าเฮ็ดน้อง อย่าแพงอย่าแพงของเจ้าของอย่าแพง ให้น้องอยู่นำ เออเห็นเลยแม่บ่ได้ว่า อืมสบายดีว่าดอกสบายดีว่าดอกครับ อืม แม่บ่ว่าดอกย่านแต่แม่ให้ อืม แต่อย่าเฮ็ดบ้านสกปรก ฮ้อนคักพี่น้องแม่ เออเล่นโลดแม่บ่ได้ว่าดอก แม่ฮ้อนเอา แต่เฮ็ดอย่าเฮ็ดบ้านสกปรก เฮ็ดโลดแม่บ่ได้ว่าดอก บ่ต้องเหลียวเบิ่งหน้าแม่